สวัสดีครับ ผมมานพ Product Genius นิสสัน BTA ออโต้วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถยนต์นิสสันอัลเมร่ารุ่นใหม่เลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่ก็คืออัลเมร่าสปอร์ตเทค รุ่นท็อปเลยนะครับ Sportech X นะครับ ตัวนี้เพิ่งมาถึงโชว์รูมพอดีผมจะแต่งรถส่งมอบให้ลูกค้านะครับ รุ่นนี้ก็คือราคาจะอยู่ที่ 695,000 บาทนะครับ ก็คือราคารวมค่าสีรวมอะไรทั้งหมดแล้วนะครับ 695,000 บาท นะครับ ไม่บวกอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรถกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลย การดีไซน์ออกแบบนะครับ ตัวนี้ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะครับ รุ่นใหม่ของ Sportech X มันจะมีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกก็คือเป็นแบบ LED นะครับ ส่วนการดีไซน์กระจังหน้าจะเป็นแบบรังผึ้งสีดำสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ด้านหน้าจะมีเรดาร์เซนเซอร์โลโก้นิสสันขนาดใหญ่ ก็คือเรดาร์เซนเซอร์ตัวนี้ก็คือช่วยเตือนก่อนการชน และระบบเบรกอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ รุ่น Sportech ก็คือ จะมีลิ้นสีเงินนะครับ เป็นของรุ่น Sportech นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งมาใหม่ก็คือ ล้อแม็ก ปกติล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 15 ตัวนี้เป็นล้อแม็ก ปัดเงาสีเทาดำก็คือเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็คือจะเป็นหลังคาดำนะครับ ตัวนี้ เนี่ยสีขาวมุกหลังคาดำก็คือ กระจกมองข้างก็คือจะเป็นสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ข้างกระจกมองข้าง แล้วก็ มีกล้อง Around View Monitor รอบคันนะครับ ตัวนี้กล้องด้านหน้าก็มีนะครับ เนี่ยแล้วก็มีคิ้วด้านข้างที่เป็นสีของรุ่น Sportech X นะครับ เป็นสี ออก เทาๆนะครับ ตัวนี้ มาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ คิ้วกันศาสตร์ผมก็ติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะครับ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วน ด้านท้าย ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED Signature LED ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยด้านท้ายก็มีสเกิร์ตด้านหลัง เป็นลิ้นสีเงินเพื่อเข้ากับลิ้นด้านหน้านะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ มีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยสีดำคนละสีกับตัวรถนะครับเนี่ย มาดูโลโก้นะครับตัวนี้ Sportech X นะครับเนี่ยรุ่นนี้จะมีอยู่300 คันนะครับผลิตเป็นรุ่น limited นะครับ VL Sportech X ตัวนี้ก็จะมีกล้องรอบคันอยู่ด้านหลังนะครับ เนี่ย นะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูภายในรถกันเลยนะครับ เห็นไหมครับภายในรถไฟก็จะเป็น มีหลายสีนะครับปรับสีได้นะครับไฟภายในรถ นะครับ มาดูในด้านข้างตัว แผงประตูด้านข้างนะครับเป็นชุดแต่งในรุ่น Sportech X นะครับตัวนี้ เป็นลาย piano black สวยงามมากครับตัวนี้สปอร์ต แล้วก็กระจก ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับตัวนี้ เนี่ยแล้วมีชุดแต่ง คิ้วบันไดของ Sportech X นะครับตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานให้ลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนเบาะหนังเนี่ย เป็นลายของ Sportech X นะครับ เนี่ย มาจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในรถกันเลยนะครับตัวนี้ มาดูในส่วนของภายในนะครับ พวงมาลัยก็คือจะเป็นแบบ D shape นะครับเป็น สีดำนะครับพวงมาลัยเน้นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลง เข้าออกได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดู ในส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้ เป็นหน้าจอแสดงผลขนาด TFT ขนาด 7 นิ้วนะครับ เราปรับเลือก เป็นเข็มวัดรอบแบบดิจิตอลได้นะครับตัวนี้นะ แล้วก็ฝั่งขวาก็คือเป็นเรือนไมล์นะครับตัวนี้ อันนี้ผมเตรียมรถเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ลืมบอกไปตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับกดรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับในส่วนของหน้าจอก็คือเป็นหน้าจอแสดงผล ขนาด8หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ ขนาด8นิ้วนะครับเนี่ยกดดูกล้องรอบคันได้เลยนะครับเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมุมกล้อง นะครับ หน้าจอเครื่องเสียงตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับในส่วนของ Air ก็เป็นแบบออโต้ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 18 องศาถึง 28 องศานะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีช่อง power charger ตัวนี้ช่องเสียบ USB มีช่องเสียบล็อกอินได้ด้วยนะครับตัวนี้ผมติดตั้งกล้องหน้าให้ลูกค้ากล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับตัวนี้ ผมยังไม่เสียบแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ในส่วนของเกียร์ตัวนี้มีปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านนี้นะครับ เกียร์ก็คือเป็นเกียร์ CVT นะครับตัวนี้ของ Almera มีปุ่มสปอร์ตด้วยนะครับเวลาเร่งแซงหรือเวลาเราลงเขานะครับ แต่ถ้าชันมากๆจริงๆเราใช้ตัว L นะครับเวลาขึ้นเขาทางชันๆจริงๆ ตัวนี้มีโลโก้ Sportech X นะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ในส่วนนี้ก็มีช่องใส่ขวดน้ำ แก้วน้ำได้2ที่นะครับตัวนี้มีที่พักแขนนี่เป็นบุด้วยหนังสีดำ มีช่องเสียบ USB เวลาชาร์จโทรศัพท์ได้ฝั่งนี้ได้ด้วยนะครับตัวนี้ นะ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยตัดขอบนะครับแบบใหม่ ตัดขอบนะครับตัวนี้เนี่ยตัดแสง ได้นะครับจากด้านหลังเวลารถวิ่งมาข้างหลังแสง มันจะสะท้อนมาแต่ถ้าเป็นกลางวันเราจะมองเห็นหลังคานะครับเนี่ยตัดแสงได้ตัวนี้ก็เป็นไฟ แยกซ้ายขวาได้ เนี่ยเปิดปิด เปิดเฉพาะ ฝั่งนี้ได้เปิดเฉพาะฝั่งนู้นได้นะแยกกันนะครับตัวนี้ ในส่วนตัวนี้ก็มีกระจกแต่งหน้าที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยนะครับ นะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ของนิสสันอัลเมร่านะครับเป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับแรงม้าจะอยู่ที่100แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่152 นิวตันเมตรนะครับ ในระดับรถกลุ่มตัวนี้เครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับตอนนี้ก็จะมีแค่ของนิสสันแล้วก็ Honda นะครับ ข้อดีของเครื่อง เทอร์โบนะครับก็คือ อัตราเร่งดีการออกตัวดีและก็ประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้จะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้ากันเลยนะครับ เหมือนกันครับภายในเป็นชุดแต่งของ Sportech X นะครับด้านข้างก็บุด้วยวัสดุนุ่มสีดำนะครับตัวนี้มีช่องใส่เอกสารด้านข้างใส่ขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับตัวนี้ ก็คือเป็นเนี่ยชุดแต่ง Sportech X นะ ก็คือมาดูคอนโซลนะครับตัวนี้ แอร์หมุนได้360 องศาเนี่ย บุด้วย piano black นะครับสปอร์ตนะครับแล้วก็คอนโซลก็คือเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับตัวแอร์แบ็กอยู่ด้านหน้ามีช่องใส่เอกสารด้านหน้านะครับตัวนี้ เนี่ยเบาะก็เป็นเบาะหนัง นี่สามารถเลื่อนได้ ปรับเอนได้นะครับ แล้วแต่สะดวกสบายมีที่จับยึด นะครับที่บังแดด ตอนนี้มีกระจกให้แต่งหน้าด้วย สำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วน ของผู้โดยสารตอนหลัง นะครับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับตัวนี้เนี่ยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งของ Sportech X นะครับตัวนี้ เนี่ย ติดมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีแผงวัสดุนุ่มสีดำมีช่องใส่ขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างด้วย เพื่อความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง นั่งสบายนะครับกว้างขวาง เนี่ยมีช่องชาร์จโทรศัพท์ด้วยช่องชาร์จ USB นะครับตัวนี้ เบาะหลังสามารถนั่งได้3คนนะครับตัวนี้ นั่งสบายครับกว้างครับ นี่ขา มีที่จับยึดขึ้นลงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนสัมภาระด้านท้ายกัน ตัวนี้ลืมบอกไปตัวน้ำมันเชื้อเพลิง เติมเบนซิน แก๊สโซฮอล์9195 ได้นะครับรองรับได้ถึง E20 E10 E20 เติมได้เลยนะครับตัวนี้ มาดูในส่วนของสัมภาระท้ายสัมภาระท้ายเราจะเปิดแบบกดรีโมทเปิดก็ได้ หรือเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเปิดจากข้างในก็ได้เปิดได้3ที่นะครับ สัมภาระด้านท้ายก็กว้างขวาง นะครับเก็บกระเป๋าเดินทางได้หลายใบใส่ถุงก๊อฟได้นะครับตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับตัวนี้ ครับในส่วนรายละเอียดของ นิสสันอัลเมร่า รุ่น Sportech X ตัวใหม่ล่าสุดนะครับสีขาวมุกหลังคาดำนะครับผมก็จะมีรายละเอียดประมาณเท่านี้นะครับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 695,000 บาทนะครับย้ำนะครับ ว่าราคา 695,000 บาทนะครับเพราะมีลูกค้าหลายท่านก็สอบถามว่ามีค่าสีไม่มีค่าสีเพิ่มเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือราคานี้เลยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามผมมานพได้ที่เบอร์โทร 081-792-4018 หรือติดตามผมทางช่อง YouTube มานพนิสสันก็ได้ในเพจมานพนิสสันก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ เผื่อท่านใดอยากมาทดลองขับหรือมาดูรถจริงก็มาที่นิสสัน BTA Auto วารินชำราบจังหวัดอุบลได้เลยนะครับในส่วนนี้ผมก็ขอลาก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ